สวัสดีครับ ผมต้อมไก่ต่อไก่ป่านกกระทาทุ่งนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ ลงคลิปต่อนกกระทาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ลมแรงด้วย แล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาไปครับ <laughs> ก็เลยวันนี้ก็เลยมารีวิวแนะนำ ซีงนกกระทาซะหน่อยนะครับเพราะเพิ่งทำเสร็จครับ ก่อนแพ็คส่งให้ FC หลาย ๆ ท่านครับ ที่สั่งกันมา ก็จะประมาณนี้นะครับซีงนกกระทาของผมนะครับ ก็ ตาข่ายตัวนี้นะครับ ยาวประมาณ10เซนครับ ประมาณ10เซน นะครับ ตาหนึ่งก็ยาวประมาณ10เซนครับ ประมาณนะครับ ประมาณ10เซนครับ ก็ ความยาวนี่ก็ประมาณ17ตาครับ ยาวของซิงนะครับ17ตา แล้วก็กว้าง15ตาครับ ยาวโดยรวมของซิงนะครับ ของข่ายนะครับ ครับ ยาวโดยรวมของข่ายจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ประมาณ85เซนครับ83ถึง85เซนนะครับ ความยาวของข่ายนะครับมาถึงนี้ หูนะครับ หูของมันจะเป็นหูเหล็ก แหวนเหล็กครับตัวนี้ ไม่ค่อยชัด ดูตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ หูจะเป็นแหวนเหล็กนะครับ ถามว่าเป็นสนิมไหมมันก็เป็นอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่บิดไม่เบี้ยวแน่นอนครับ ทน ตัวนี้ทนครับ คันเป็นคันเหล็กนะครับผม คันเหล็กถ้าเราเด้งออกก็จะตรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกอันนึงนะครับ อันนี้ นี่ครับ ถ้าเราเอาออกปุ๊บมันก็จะตรงแบบนี้เลยครับ คันมัน นี่ คันตรงแบบนี้เลยครับ ผมร้อยเชือกราว2เส้นนะครับ ตัวนี้ ชุดหนึ่งมี10คันนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมชุดละ800บาทครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ ก็ค่อนข้างหนักเลยนะครับ ตัวนี้ค่าส่งก็ประมาณ97บาท หรือ102บาทนะครับ ก็ มันหนักเนาะ มันเป็นเหล็กครับ สนใจสั่งได้นะครับผมเบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมล็อกตัวนี้ด้วยน็อตนะครับ ผมไม่ได้เชื่อมนะครับ เพราะว่าถ้าเชื่อมมันจะหัก เหล็กนี้มันจะไม่งอครับ ถ้ามันมีรอยนิดนึงเวลาเรากดแรงๆเจอดินแข็งๆเนี่ยมันจะหักเลยครับ ตัวนี้เป็นซิงคันเหล็กนะครับ ใช้นานครับ3ปี4ปีใช้ไปครับ ข้อดีของมันก็คือปักดินแข็งได้สบายครับ แล้วก็เวลามันเก็บซิงอย่างเงี้ย ซิงมันอยู่ในสภาพที่ดีครับ ไม่งอไม่ยุ่ยครับ ข้อเสียของมันก็หนักหน่อยนึงครับ ถ้า เกิน15หลัง20หลังไปแล้วเนี่ยค่อนข้างจะหนักนิดนึงครับ แล้วก็ถ้าดินอ่อนๆเนี่ย เวลาเราปักมันจะ ดิด มันจะเด้งออกครับเราต้องปักยันกับกอหญ้าหรือว่าตอไม้อะไรประมาณนั้นครับ นี้นะครับผมซิง สนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ มีเจ้าของหมดแล้วครับตัวนี้ นี่เป็นขายมาครับเฉพาะขายผมยังไม่ได้เข้ากับคันมันครับ ขายเยอะๆครับเฉพาะขายผมไม่ได้ขายนะครับผมขายเป็นสำเร็จแบบนี้เลยเพราะว่าขายผมไม่ได้สานเองเนาะ สั่งคนแก่เขาสานให้อีกทีนึงครับ แค่ขายนี่ก็ผืนละ50เลยครับ ต่อมาก็จะเป็น ลำโพงครับลำโพงก็มีตลอดนะครับมีส่งตลอด มีตลอดเลยสนใจก็ถามได้ครับ ตัวนี้เป็นตัว48วัตต์ครับตอนนี้เหลือ2รุ่น แล้วก็ตัวนี้65วัตต์ ราคาก็ 1,500 รวมส่งครับตัวนี้ 1,600 รวมส่งครับ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็บวก50บาทครับถ้าเอาเสียงด้วยก็คิดค่าเสียงบวก400ครับเสียงนี่จะได้อยู่ประมาณ50เสียงนะครับณตอนนี้ จะได้เสียงนกกระทาอยู่5เสียงครับเสียงน้องชมพู่ครับเสียงเจ้าขุนพล2เสียงนี้เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็นกกระทาตื่นนกกระทาเรียกแล้วก็นกกระทาตัวผู้ขันอีกตัวหนึ่งครับเป็น5เสียง ไก่อีก6เสียงครับไก่ก็จะมีไก่ตอดกระตากไก่ตอดไก่ขันไก่ตัวผู้ขันไก่ตัวเมียขันเนี่ยแล้วก็ไก่ตัวผู้ขันด้วยไก่ตัวเมียตอดด้วยผสมผสานกันไว้ครับ ไก่มี6เสียงครับแล้วก็มี นกอย่างอื่นครับนกกวักนกคุ้มอีลุงพังพอนกระรอกกระแตกระต่ายอีเห็น นกเขาใหญ่3เสียงนกเขาเล็ก เก้งหมูป่านกยุงอะไรประมาณนี้ครับรวมๆกันประมาณ50ไฟล์เสียงครับถือว่าเกือบครอบคลุมเลยครับนกกระปูด เสียงงูกินเขียดเสียงหนูอะไรประมาณนี้เสียงแมงกีซอนอย่างเงี้ยครับ ก็มีอยู่นะครับเพราะว่า ลูกค้าเขาเอาไปก็อยากเล่นหลายๆอย่างเนาะอยากได้เสียงนั้นเสียงนี้ผมก็ทำ ลงให้หมดเลยครับได้ครอบคลุมเลยนะครับ สำหรับเสียงนะครับ ถ้าไม่เอาเสียงด้วยก็จะเอาแต่ลำโพงก็ได้นะครับตัวนี้ลำโพงถามว่า มีปัญหาไหมมันก็ เป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เนาะ มีครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ครับผมส่วนนี้จะเป็นปัญหาของลำโพงที่ผมเจอนะครับ รุ่นนี้นะครับเสียงดีสุด เสียงชัดเจนสุดแต่ว่ามันจะมีเสียงรบกวนแบบนี้ครับ อันนี้คือเดิมๆของมันนะครับ ถ้าความร้อนมันขึ้นมันจะเป็นแบบนี้ครับ ได้ยินไหมครับ ผมแก้ปัญหาโดยการ ถอดตัวด้านในออกถ้าถอดตัวด้านในออกก็คือว่ามันจะความร้อนขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อตรงด้านในนะครับแล้วก็เสียบแจ็ค ช่วยครับ ฟังตัวนี้นะครับ เงียบไปแล้วครับ ตัวนี้ผมก็ต่อมาแล้วนะครับ นี่ครับ หายเลยครับ ต่อตรงและหายด้านในเลยนะครับ นี่ครับ ซื้อของผมไม่ต้องกลัวครับ มีปัญหาแก้ได้ครับ นะครับ ก็ประมาณนั้นผม ถ้าเราถอดออกมันก็จะดังนะครับ ถ้าถอดออกก็จะดัง บางตัวนะครับ บางตัวจะดัง บางตัวไม่ดังครับ แต่ผมก็จัดการแก้ไขให้ทุกตัวนะครับ เวลาใหม่ผมก็มาแกะกล่อง แล้วก็แกะด้านในต่อตรง แล้วก็เสียบแจ็คไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าตัวใหม่ๆ ประมาณสักเดือนมาเนี่ยครับ ผมเจอปัญหาแก้ปัญหาได้ก็จะแก้ปัญหาให้ลูกค้าเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาส่งกลับมาเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมลำโพงครับ ตัวนี้เสียงดีครับ ยอมรับว่าเสียงดีเลยครับ ก็ แก้ปัญหาให้เรียบร้อยเลยครับ สนใจก็สั่งได้นะครับผม มีตลอดเลยนะครับสำหรับลำโพงรุ่นนี้ครับ ผมก็เป็นคนเล่นด้วยเนาะ แล้วก็ขายด้วย ก็เลยจะรู้ปัญหา พอมีปัญหาปุ๊บก็ต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้าด้วยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สนใจลำโพง สนใจซิง หรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็สอบถามผมได้เลยนะครับผม เบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยครับ จะโทรมาหรือว่าจะไลน์มาก็ได้นะครับ แต่ว่านกกระทาไม่มีขายนะครับ ครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผม สนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยครับผม สวัสดีครับ